ค่ะสวัสดีค่ะ พรกฤษณะกฤษณามระนะคะ ในวงการปลาทะเลสวยงามก็จะรู้จักในนามของป้าอุ นะคะ คือ ตอนนี้เนื่องจาก ที่เราหยุดโควิดกันมาเนี่ยนานละก็เลยว่างๆก็เลยนึกขึ้นมาว่าจะทำอะไรดีที่จะให้เป็นประโยชน์กับวงการปลาทะเลสวยงามของประเทศไทยเนี่ยนะคะ ก็เลยมานั่งนึกว่าไอ้เราก็เลี้ยงปลาทะเลมาเนี่ยตั้งแต่9 ขวบก็เป็นเวลา 43 ปีมาแล้วเนี่ยก็เห็นลำดับ พัฒนาการ ของวงการปลาของการเลี้ยงปลาทะเลมาตั้งแต่สมัย 40 กว่าปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะว่ามันต่างกันยังไง เปลี่ยนอะไรมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็จึงว่าคิดว่าอยากจะ นำเสนอ รายการเนี้ยจุดมุ่งหมายคือต้องการจะนำเสนอ นอกจากสอดแทรกไอ้วิธีการเลี้ยงปลาต่างๆแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆในเรื่องของวิชาการเนี่ย สมัยนี้ก็ค้นเอาใน Google ก็ได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะแต่ทีนี้อยากจะเล่าให้น้องๆหลานๆเนี่ยนะคะได้ทราบถึงบรรยากาศความสนุกของการเลี้ยงปลาในสมัยรุ่นก่อนๆรุ่น คุณป้าคุณลุงคุณอาอะไรเนี่ยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเท้าความย้อนไปถึงตั้งแต่สมัยตลาดนัดท้องสนามหลวงเลยนะคะซึ่งตอนนั้นป้าอุก็ อยู่ชั้นประถมเองค่ะ นะคะ